ร้านอาหารหรูในย่านใจกลางเมืองเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ เสียงเพลงบรรเลงคลอเบาๆสร้างบรรยากาศโรแมนติก แต่บรรยากาศบนโต๊ะอาหารของพวกเขากลับแตกต่างออกไป สายตาของหญิงสาวเต็มไปด้วยความดูถูก เธอวางช้อนลงแล้วถอนหายใจเบาๆแต่แฝงไปด้วยความเย้ยหยัน เธอไม่รู้สึกอายบ้างเหรอที่ใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดามานั่งร้านระดับนี้ ชายหนุ่มเงียบไม่ตอบ แววตาของเขาสงบนิ่งแต่ลึกลงไปข้างในกลับมีพายุอารมณ์ซ่อนอยู่ หญิงสาวเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ไขว่ห้างอย่างถือดี ฉันเบื่อจะต้องทนอยู่กับคนที่ไม่มีอนาคต เธอจ้องเขาก่อนจะยิ้มเยาะ ไม่มีรถหรูไม่มีแบรนด์เนมเธอจะให้ฉันอวดใคร มือของเขากำหมัดแน่นใต้โต๊ะ อากาศรอบตัวเริ่มเย็นเยียบทั้งที่เครื่องทำความร้อนยังทำงาน ดวงตาของเขาเปล่งประกายวาวโรจน์ เธอแน่ใจแล้วใช่ไหม น้ำเสียงของเขาเยือกเย็น หญิงสาวหัวเราะในลำคอ แน่ใจที่สุด ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นใกล้ๆ ชายในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม พนักงานทุกคนในร้านก้มศีรษะเคารพเขาโดยไม่ลังเล หญิงสาวหันไปมองแล้วต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็นชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า เขาถอดแว่นกันแดดช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย คะ คุณ เสียงของเธอสั่นเครือ ชายหนุ่มที่เธอเพิ่งดูถูกคือเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ หญิงสาวตัวแข็งทื่อราวกับถูกสายลมเย็นเฉียบพัดผ่าน ดวงตาของเธอสั่นไหวมองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยความไม่อยากเชื่อ คะ คุณเป็นเจ้าของที่นี่ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ก็ยังไม่สามารถซ่อนความตกใจได้ ชายหนุ่มยกยิ้มมุมปากแววตาของเขาเยือกเย็น แค่ที่นี่หรือ เขากวาดตามองรอบๆร้านก่อนจะปรายตามองเธออย่างเฉยชา ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจอีกหลายแห่งและรวมถึงบริษัทที่เธอใฝ่ฝันอยากทำงานด้วย หญิงสาวกลืนน้ำลายใบหน้าซีดเผือด เธอพยายามควบคุมสีหน้าแต่ร่างกายกลับสั่นเทา ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา เธอดูถูกฉันว่าเป็นคนจน เสียงของเขากดต่ำดังก้องอยู่ในหัวของเธอ หญิงสาวอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดัน พนักงานในร้านต่างจับตามองสถานการณ์ด้วยความตกตะลึง ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าก่อนจะโน้มตัวลงกระซิบข้างหูเธอ แต่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่เธอกำลังดูถูก คือมหาเศรษฐีที่สามารถทำลายอนาคตของเธอได้ภายในพริบตา หญิงสาวตัวสั่นริมฝีปากซีดเผือด เธอเพิ่งเข้าใจว่าเธอได้ทำผิดพลาดร้ายแรงที่สุดในชีวิต หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอพยายามควบคุมอารมณ์แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง มือที่เคยกุมส้อมอย่างมั่นใจตอนนี้สั่นระริกจนแทบจับไม่อยู่ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเธอแหบพร่าดวงตาหลบสายตาคมกริบของเขา ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆแต่เป็นเสียงหัวเราะที่เย้ยหยัน ไม่ตั้งใจ เขาถามกลับช้าๆชัดถ้อยชัดคำ หญิงสาวรีบพยักหน้า ฉันแค่ไม่รู้ ฉันคิดว่า เธอคิดว่าฉันเป็นคนจนเลยมีสิทธิ์ดูถูกฉันใช่ไหม น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบจนหญิงสาวรู้สึกขนลุก เธออ้าปากจะเถียงแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ดวงตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความผิดหวัง เธอไม่เคยรักฉันเลยใช่ไหม คำถามนั้นทำให้หญิงสาวสะอึก เธอเม้มปากแน่นรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในอก เธอเคยคิดว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาไม่มีอนาคตไม่มีอะไรให้เธอภาคภูมิใจ แต่ตอนนี้เขาคือชายที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดเป็นคนที่เธอไม่มีวันเอื้อมถึงอีกแล้ว เธอเลือกแล้วและเธอต้องอยู่กับผลของมัน ชายหนุ่มหันหลังให้เธออย่างเด็ดขาด หญิงสาวยกมือขึ้นหมายจะคว้าแขนเขาไว้ แต่ก่อนที่เธอจะได้แตะตัวเขา เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากพนักงานที่ยืนอยู่ใกล้ๆ คุณครับรถลีมูซีนจอดรออยู่ด้านหน้าแล้ว ชายหนุ่มพยักหน้าและก้าวเดินจากไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลย หญิงสาวนั่งนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เธอเสียเขาไปแล้วและไม่มีวันได้เขากลับคืนมาอีก หญิงสาวนั่งนิ่งราวกับร่างกายไร้วิญญาณ เธอมองตามแผ่นหลังของเขาที่ค่อยๆห่างออกไป ทุกย่างก้าวของเขาเปรียบเสมือนเสียงตอกย้ำถึงความผิดพลาดที่ไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้ เธอเคยคิดว่าเขาเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาไม่มีอนาคตไม่มีอะไรน่าภูมิใจ แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอคิดผิด ผิดมหันต์ ดวงตาของเธอเริ่มร้อนเผาหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น เธอพยายามจะลุกขึ้นเพื่อวิ่งตามเขาไป แต่ขาอ่อนแรงจนแทบไม่มีเรี่ยวแรงยืน ร่างกายของเธอหนักอึ้งราวกับมีใครกดเธอไว้กับเก้าอี้ เธอมองไปรอบๆร้านเห็นพนักงานและแขกคนอื่นๆมองมาด้วยสายตาเวทนา เธอไม่เคยรู้สึกต่ำต้อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เสียงเปิดประตูรถดังขึ้นด้านนอก เธอหันขวับไปมองเห็นชายหนุ่มกำลังก้าวขึ้นรถลีมูซีนคันหรู ไม่นะ เสียงแผ่วเบาหลุดออกมาจากปากของเธอ เธอรู้ว่าถ้าปล่อยให้เขาจากไปตอนนี้ทุกอย่างจะจบลงจริงๆ เธอพยายามเรียกเขาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสั่นเครือ เดี๋ยว อย่าไป ชายหนุ่มชะงักไปครู่หนึ่งมือจับประตูรถแน่น เขาหลับตาถอนหายใจช้าๆแล้วสุดท้ายเขาก็ไม่หันกลับมา ประตูรถปิดลงเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม หญิงสาวมองดูรถลีมูซีนคันหรูแล่นออกไปอย่างรวดเร็ว หัวใจของเธอหล่นวูบราวกับทั้งโลกพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เธอเสียเขาไปแล้วและไม่มีวันได้เขากลับคืนมาอีก หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นรู้สึกถึงรสชาติขมปร่าในลำคอ เธอคิดว่าความรักสามารถใช้เงินซื้อได้ แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า แม้เธอจะมีเงินมากแค่ไหนก็ไม่มีวันซื้อตัวเขาคืนมาได้อีก
If.